สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม ยายอี ยายอี รถอยู่ไหน รถอยู่ไหน รถจักรยานนะ กล้องอะ จักรยาน ภาษากัมพูชาเรียกอะไร
กล้อง
กล้อง หันหน้ามาหน่อยดิ ไม่เห็นเลยอะ อยู่ไหนอะ อันไหนของยี อันนี้เหรอ
นี่จักรยานอี
โอ้ เอาเร็ว เปลี่ยนจักรยานแล้ว เอา อยู่ไหนอะ กล้องยีอยู่ไหน อ้าว อ๋อ ล็อกด้วย ทำไมล็อกอะ มีคนขโมย กุญแจกี่ลูก โอ้ เปิดกุญแจแล้ว ว้าว <laughs> ยี มีคนขโมยกุญแจ เอ้ย ขโมยจักรยานเหรอ ใครอะ จับตัวได้ไหม ฮะ ผลิต อ๋อ ผลิต ขโมยจักรยานยายอี อันนี้จักรยานใครเนี่ย จักรยานลูกเหรอ ลูกชื่ออะไร
เพีย
เพียเหรอ
สุเพีย
อี ทาแป้งหน่อยนะ
โอ้ย นะ
กลับบ้านแล้วเหรอ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย โอเค สวัสดีครับ